ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่มันหยังน้ออันนี้เป็นผ้าม่านเด้อเนี่ย
จ้าจัดโปรโดนใจออกรถใหม่ดาวเก้าบาท ไม่ว่าจะเป็นเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้าคลิกร้อยยี่สิบห้าสกูตี้และรุ่นอื่นๆอีกมากมาย เท่านั้นยังไม่พอ รับ cashback ห้าพัน
มาย่าง
บาท พร้อมของแถมอีกเพียบ
เดินเล่นค่ะ
และรับฟรีทะเบียนพรบฟรีประกันรถหายทำสัญญาง่าย
เดินดูของ นี่ค่ะ
ส่งรถถึงที่บ้าน ติดแบ็คลิสต์ปรึกษาได้ บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องมีคนค้ำสามสิบนาทีรู้ผล รับรถได้เลย มีบริการรับรถจากบ้านมาซ่อม โดยช่างที่ผ่านการอบรมสอบถามโทรสาขาบัวใหญ่
งานงิ้วอำเภอบัวใหญ่
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า สาขาเมืองคง ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง สอง สาขาปราสาท เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก สอง เก้า สาขาแดงแดง
แว่นตาก็มี ลายคักค่ะลายลายลาย นี่เพิ่งเพิ่งวางของเป็นมือแรกเลยค่ะนี่กระเป๋า กระเป๋า อันนี้เพิ่งวางของเป็นวันแรก งามงามค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อค่ะเด้อมาชมมาซื้อเด้อลายลาย งานงิ้วอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ค่ะ